ลืมตาค่ะ มองตรงๆค่ะโอเคอันนี้จะคือจุดโก่ง ไปที่หางตาดำเห็นไหมแล้วก็กะเอา เราจะไปจี้ตาลูกค้ามากเดี๋ยวเขาจะ โดนตาเขาเรากะเอาเฉยๆเนี่ยมันปีกจมูกขึ้นไป แล้วก็หางตา
อ๋ออ๋อนี่อันนี้ทิ่มออกมาเลย
มองขึ้นข้างบนค่ะมองขึ้นข้างบน อันนี้ที่มุมปากปีกจมูกปุ๊บ
อืม
หางตาเห็นไหม
อ่า
ก็จะประมาณนี้ มุมปากปีกจมูกหางตา ปุ๊บ นี่คือความยาว
ค่ะ ต้องยาวแค่นี้
ก็ประมาณนี้ จุดโก่งกับประมาณนี้
คือจุดปลายตานี่คือจุดโค้ง
ปลายตาดำคือจุดโก่งค่ะ
จุด จุดโก่งค่ะอืม
ทีนี้เรามาดูนะความสมดุลคือ อันนี้คือหัวคิ้วเขาทิ่มมันก็เลยโค้งลงเยอะ
อืม ค่ะ
เราก็ต้องดัดแปลงให้มันสวยงาม
อ๋อก็
ใช่
คิ้วจะต้องไม่โค้งลง
มันไม่ตายตัวนะเวลาออกแบบคิ้ว
อืม อืม
เห็นไหมมันก็ได้ความสมดุล smooth
ค่ะใช่ ใช่ดูสวยขึ้น
จริงๆคิ้วจริงเขาอยู่ตรงนี้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้มันไม่สวยเราก็ต้องเอาไปอย่างนี้
ใช่มันหักงอลงอ่ะอืมอืม
ค่ะ
อืม ต้องไปตรง
ใช่ค่ะ
ๆอืม
ทีนี้ดูข้างนี
โอ้สวยเลย้
สวยไหมถ้า
เปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยน
อันนี้คือคิ้วมาตรฐานแต่ทีนี้ถ้าอยากบางคนเขาอยากเกาหลี
อืม อืม
ต้องลองวาดเกาหลีดู เกาหลีก็ได้นะ พี่เขาหน้าได้อยู่
คิ้วตรงๆนะนะ
ตรงๆเกาหลีเกาหลีนิดนึงโค้งๆเหมือนน้องวัยรุ่นอะ
อืม
ลองเอาแบบสักสองทรงก็ได้ถ้าหน้าเขาแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งแบบเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องเอาทรงนี้ทรงนี้หรอก ออกแบบลองดูว่าอันไหนสวยกว่า เกาหลีตรงๆอาจจะไม่ มันอาจจะไม่สวยไม่ว่า อันนี้จะสูงขึ้นนิดนึงตรงๆกว่านิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าตรงไปมันจะดูแบบหน้าแข็งๆทื่อ
ยายมาดู
ๆอันนี้ทรงหนึ่งนะตัวเองดูก่อนนะ
อืม
ทีนี้ถ้าเพิ่มตัวนี้ปุ๊บก็จะเป็นคิ้วตรง
ว่ายมาเลือกไงว่าตัวไหนของพี่เก๋เหมาะ
เห็นไหมพอเติมข้างล่างปุ๊บก็จะเป็นคิ้วตรงละ
อ๋อ เออมันก็สวยไปอีกแบบ
แล้วคนละแบบเมื่อกี้ก็สวยใช่ไหมที่โค้งๆก็สวยนะ
ใช่
ก็สวย สวยหมด แต่ว่าเราต้องเอาให้เข้าหน้าเขา อันนี้อาจจะดูเชยหน่อย
อ่า คิ้วมาตรฐานอะเนาะ
มันก็สวย
ให้เจ้าตัวมีสิทธิ์เลือกหน่อยก็ได้ไหม
เดี๋ยวหากระจกให้ส่อง
อืม
ทีเราก็ต้องให้ลูกค้าเลือก
ตรงนี้
ไม่ก็พี่เก๋ต้องดู
แล้วกระจกให้ดู
ยายต้องดูคิ้วเขียนคนละแบบไงอันหนึงมาตรฐานอันหนึงเกาหลี
ให้ดูสองข้างก่อน อันนี้คือไม่ต้องกลัวเรื่องความใหญ่นะเดี๋ยวมันหดเล็กลงอีก
อ่า
ค่ะไว้ไปโต๊ะเลยค่ะ
เกาหลีดิ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ชอบใช่ไหม
อันนี้มันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเกาหลีมันจะดูไอ้นี่กว่า
มันคล้ายกัน ตรงกว่า
คล้ายๆกัน
อ่า
คล้ายๆกันต่างกันนิดเดียวเอง
พูดถึงว่าช่างว่าเกาหลีโอเคไหม
ได้หน้าพี่เข้าเกาหลีได้
อ่าเพราะว่าหน้ามันจะออกจริง
เกาหลีคือโค้งมันจะน้อยใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยโค้งจริงๆจะตรงกว่านี้ด้วยซ้ำถ้าเกาหลีแต่ว่ามันจะตรงเกิน
อืม อืม มันจะเกินไปว่าจะไม่สวย
มันจะตรงเกินมันน่าจะชื่อมันจะแข็งแข็งหน่อย
อืมมันจะไม่ดู
จ้ะ
ๆอ๋อนึกบอกว่าฝั่งนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นึกว่าฝั่งนี้บอกฝั่งนี้
<laughs> คนยก มันว่าคนกินแล้ว
อืม
อันนี้ก็จะหวานๆก็สวยคนละแบบนะแต่แล้วแต่คนชอบ
ใช่ ต้องดูดีๆนะพอสักแล้วสักเลยนะ
แต่ถ้าอยากบางคนบอกอยากได้แบบฝรั่ง แต่หน้า
ไม่ได้
คือถ้าทรงฝรั่งจะทำให้หน้า
ต้องทรงหน้าเราได้
น่าจะดูยาวเพราะพี่เขาลักษณะยาวอยู่แล้ว
อันไหนได้ อันไหนยาย
อืม
มันก็โอเคทั้งสองอันเลย
น่าจะสอง
อยากได้เกาหลีก็เอาเกาหลี
ได้ทั้งสอง
ตัวนี้มันก็สวยเหมือนกันตัวนี้
คือถ้าเกาหลีมันจะยกหัวขึ้นนิดนึงถูกไหมมันจะสูงกว่าหัวคิ้วอ่ะ
เออ จะสูงกว่าตัวนี้มันจะ
มันต่างกันนิดเดียวต้องเลือกเอาเองสวยทั้งคู่มันต่างนิดเดียวเอง
ดังนั้นถ้าอันนี้ว่าโค้งไปเดี๋ยวมันอาจจะดูเชยเดี๋ยวลบออกนิดนึง ยังจะฝึกเขียนนี้
เอาเกาหลีแล้วจะเก๋เอาเกาหลีนะ
จะได้ไม่เหมือนใคร
อืม
คิ้วชินจัง
เอ้า
คิ้วเกาหลีแหละ
ขนาด
ครูก็นำเสนอเกาหลีก็เกาหลีไป
สวย นี่สวยกว่า
อันไหนคะ
นี่สวย
เกาหลีเกาหลีอ่า
อันนี้สวยกว่าเหมาะกว่าเนาะตอนนั้น
หน้าเด็กใช่หน้าเด็ก
เออหน้าเด็ก
แมนเกาหลีแหละอันนี้มันเซยไปนิดนึงแต่มันก็โออยู่
มันก็พอๆกันแต่
สวยอยู่แต่ว่าสวยคนละแบบ
สวยคนละแบบ
แต่ว่าเหมือนมันจะเชยไปนิดนึง แต่บางคนเขียนทรงนี้สวยเลยนะแต่ว่าหน้าพี่เก๋รู้สึกอันนั้นจะ
หน้าเขาไม่ไทย
สวยกว่าหน้าออกไปทางเกาหลีนะ
หน้าเขาเกาหลี หน้าเขาไม่ไทยไง พวกลูกครึ่ง
<laughs> สาวเกาหลี ทีนี้เราดูหางคิ้วต่ำกว่าหัวคิ้วไหม
หางคิ้วต่ำกว่าหัวคิ้วไหม
ถ้าต่ำจริงๆเอาลงมาอีกนิดนึงก็ได้
คือไม่ต้องเสมอกันใช่ไหมคะ จำไม่ได้ละ
เสมอได้เสมอได้แต่ห้ามต่ำกว่าหัว
ห้ามต่ำ
หลับตา
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่รับทรัพย์
เสียงหัวหางคิ้วตกเขาเรียกหางคิ้วตก
เสียงโงเฮง
เนี่ยสวย
อืม